สวัสดีครับผมร้าน BR Skirt นะครับ วันนี้เราพามาชม Toyota Camry นะครับ ตัวนี้เป็น Camry ปีโฉม2019 นะครับ ถึง 2021 นะครับ เป็นตัวไฮบริดคันนี้ลูกค้ามาใส่สเกิร์ตรอบคันนะครับผมเป็นทรง Khimaira นะครับผม ตัวนี้นะครับด้านหน้านะครับ ด้านหน้ามาขนาดชิ้นขนาดใหญ่เลยนะครับ ครอบขึ้นมานะครับ ด้านบนนะครับ ทำให้รถดูมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ มีมิติที่ดูโอเค ดูใหญ่ขึ้น ดูเต็มมากขึ้นนะครับ ปกติ Camry คันนี้ก็สวยหรูหราอยู่แล้วนะครับ ใส่ชุดนี้เข้าไปนี่ เพิ่มความสวยงามเข้ามาได้อีกนะครับ ตัวนี้งานลิขสิทธิ์แท้นะครับผม ลองดูด้านหน้านะครับ จะมีโลโก้นะครับ ตัวงานทำเส้นสายมานะครับ ดูสปอร์ตนะครับ มีเจาะช่องตาข่ายนะครับผมทำสีดำตามรถนะครับ ตัดดำด้านนะครับ ด้านข้างดีไซน์มาเป็นสไตล์เป็นลิ้นนะครับ เป็นลิ้นนะครับ จะเกาะที่ด้านใต้นะครับผม นะครับเป็นลิ้นแบบนี้นะครับ ดีไซน์มาเท่ๆนะครับ สีตามรถสีดำนะครับ ตัดด้วยดำด้านนะครับผม พร้อมโลโก้นะครับ ด้านท้ายมาเป็นท่อคู่นะครับ สองท่อนะครับ ตัวนี้ตัวไฮบริดนะครับไฮบริดจะเป็นท่อด้านซ้ายเป็นท่อจริงนะครับ ด้านซ้ายจะมีเป็นท่อเสียนะครับ ที่เราเพิ่มให้นะครับ ต่อกับท่อจริง ด้านขวาเป็นปลายท่อหลอกนะครับผม ตรงกลางมีทับทิมให้นะครับ ตัวงานสีตามรถนะครับ ตัดดำด้านแล้วก็มี ตัดด้วยสีเทาแกไฟแบบนี้นะครับผม แต่งออกมาแล้วดูดีนะครับ สวยงามลงตัวนะครับ ของเก่าก็ของเดิมๆรถก็ดูสวยงามหรูหราอยู่แล้วนะครับ แต่ก็สามารถเพิ่มความสวยได้อีกนะครับผม ลูกค้าสนใจแต่งแบบนี้นะครับ ก็ทักมานะครับผมร้าน BR Skirt นะครับ ร้านอยู่โซนมหาชัยพระราม2นะครับผม แล้วก็จัดให้สวยๆแบบนี้ไปนะครับ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ ติดตามทั้งทางช่องทาง YouTube นะครับ ทางเพจนะครับ วันนี้เราไปก่อนนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ